นี้ผมเอาดินน้ำมันที่กั้นออกแล้วครับ พร้อมโอ้โหสวยนะครับ โอเคครับ มีรอยแตกนิดหน่อย ปูนมันเซ็ต เดี๋ยวจะเอาปูนมันมาลูบเบาๆรอยร้าวอะไร เริ่มแกร่งแล้ว อันนี้ผมก็เอาไปขัดแปรงสีฟันขัด เอาผงอะไรออกพร้อมหล่อ จะพอไหมนี่เงินเนี่ย เดี๋ยวลองดูครับ ซื้อมา2 ถุง ไม่พอไงเดี๋ยวเอากลับมาหลอมอีก เผาหลอมอีก โอเคครับ ซื้อลวดมามัดพิมพ์ปูน เดี๋ยวตรงนี้ผมเคลียร์ที่ละ ไม่ให้มีกระดาษเลยโล่งไปเลย เดี๋ยวโต๊ะกระจกมาไว้ ไม่มีไม้ กระจกกับเหล็กโต๊ะกระจกเหล็ก วาง ไม่ค่อยทำ เดี๋ยวตอนหลอมก็จะเอาถังน้ำมาอยู่ใกล้ๆเลยเซฟตัวเองไว้ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยว ผมว่าจะคอยถึงสัก6 โมงหรือทุ่มนึงให้มันเซ็ตตัวจริงๆผมไม่กล้าจับไม่กล้าแกะกลัวมันเป็นอะไร กลัวมันแตก ต้องใจเย็นทำพิมพ์ผมเนี่ยอยู่กับพิมพ์แล้วผมชอบจับนู่นจับนี่ ตะกิดนู่นนี่จนมันเสียผมก็เลยหางานอื่นทำดีกว่า เขาอยู่กับพิมพ์แล้วผมชอบสังเคราะห์สังแงะพิมพ์ผม ครับขอพระหลวงเราเก้าคุ้มครองครับ พร้อมหล่อครับ